จะเว้าขึ้นมาเลยเด้อ
พายุ
ฮะ
เว้าเรื่องตอนเจ้า อั่น เป็นเด็กน้อยให้ฟังแหน่
ตอนไหนตอนนั้น อันยามมันให้ยามหน้านี่บ่
เออ
สมัยแต่ข้อยเป็นเด็กน้อยนั่นบ่ อยู่อันเฮือนข้อยนั่นอันใส่ใส่ควายไถนาเด้ ใส่ควายไถนายามมื้อแลงนี่แม่ข้อยสิ เฒ่าแม่นี่เลาสิดกกา ดกกา
อืม
ประมาณ ประมาณแดด อ่อนๆแดดอ่อนๆนี่พ่อนี่เลาสิเอาควาย
อืม
มาอั่นนี่ มาอั่น ใส่ไถ นาข้อยนั่นมันเป็นหญ้าหวายเด้หญ้าหวายหญ้าอ้อยหนูน่ะหากหลายๆน่ะ เอาควายมา ส่วนมากสิเป็นควายแม่ ควายแม่เอามาใส่ไถ ไถมื้อละไร่ดอกก๊อกจ๊อกแจ๊กไร่บ่ใหญ่เด้บ่แม่นไร่นาใหญ่คือจั่งซุมื้อนี้ มันเป็นนาโนนนาหลุบ ไถเราก็สิไถข้อยเป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อย ประมาณ ป.ห้า ป.หก ฮอด ป.
อืม
ห้า ป.หก นี่แหละสิได้ เพิ่นแอบควายเนาะแอบควายใส่ไถ แอบควายใส่ไถนี่ มัน มันยากเด้ ข้อย เพิ่นให้จับไถ จับไถพอสิเป็นผู้จูงลากไปลางเทื่อยก ยกหางไถขึ้นมันเข้าคัก ควายก็เบือนจนหลังโก่ง <coughs> ไป เบือนไปซั่วสิเป็นเด้ให้มันรู้จักฮ้องฮ้องคันคันควายเป็นแล้วมันสิ พัดมันสิรู้จักพัดถ้าตีพัดเสือกปั๊บปั๊บปั๊บตีมาทางนี้มันสิเลี้ยวไปนี่คันว่าฮ้องฮ้องนี่มันก็สิย่างนำฮ้องเลยยามเลี้ยวก็ดึงเลี้ยว
อืม อืม
เลี้ยวไปอืม เลี้ยว นั่นละไถไว้มื้อละไร่สองไร่มื้อละสองไร่อย่างไรให้น้อยๆแม่ก็เป็นผู้ดกกา ยามมื้อเช้าขาดเด้บ่แม่นว่าไถแล้วก็ขาดขาดก็ขาดไม้คือจั่งนำเฮานั่นซื้อมาไว้
อืม
ขาดก็ขาดไม้ขาด เก็บมันหาก หญ้าไปพร้อมลางเทื่อนี่บืนไปบืนมาตามตอนี่ควายแห้งเด้อ ตามตอนี่ข้าวขาดเลยเด้ ลางเทื่อก็แอก <laughs> ลางเทื่อก็แอกขาดแอกหักเลยนี่ แอกน้อยนี่แอกแอกน้อยมันสิเป็นยาวๆอยู่นี่อยู่โคนมัน
อืม
แอกใหญ่สิใส่ข้อใส่ข้อมันสิมีอ่องอ่องคือแนวพาด
อืม อืมอืม
พาดล็อกข้อไว้ นั่นล่ะไถให้แต่ว่าเว้าถึงสมัยตะกี้มันก็มันก็ มีความสุขเด้มันอุดมสมบูรณ์แม่นไหม เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาจั่งซี้ ได้แนวอยู่แนวกินไปนำบ่ต้องว่าโอ้ยไปซื้อแนวกินยาม อ่าเขาสิตลาดเขาสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้บ่มี ไถนาไปนี่ได้ เอี้ยนได้กบได้ปลานี่ไปนำไถนาน่ะ
อืม
อืมสมัยตะกี้มันบ่ได้หากินยากคือจั่งซุมื้อนี้ บ่ว่าบักพริกบักเขือบักม่วนั่นบ่กินแล้วทิ่มใส่น้ำมันคันแท่นาน้ำเดินเถียงน่ะเป็นมักแตงนั่น
อืม
มักแตงจริง อันอยู่บ้านเอิ้นแตงขิงอันแตงไทยนั่นล่ะ
อืม
ภาษาอันเขาเอิ้นนั่นล่ะมันบ่อึดบ่อยากอืมแต่ว่าอันคันดำนานี่ ประมาณตะเช้าเลย ข้าหน้าแล้วเด้ควายตัวนั้นจึงสิได้ไปกินหญ้าไปเล็มหญ้าซุมหมู่นั่นก็เล็มไว้นำไร่นานั่นล่ะนำกันแท้
อืม
แต่ว่ามันบ่มีควายใหญ่จังซี่แบบนี้
อืม
แต่ว่าตะกี้มีแต่น้อยๆก็แค่ควายตู้ควายหยังแหน่ นั่นล่ะมัน คิดพ้อแต่สมัยตะกี้อยู่ โอ้ซั่วสิแล้วเด้นะบ่ได้คู่มื้อนี้เด้บ่ได้โทรสั่งมื้อเดียวแล้วเรียบร้อย เป็นเดือน
อืม
เฮ็ดนานั่นนั่นล่ะ อยากให้อยากให้ไปสัมผัสอยู่รสชาตินั่นนะมัน <laughs> อย่าลำบากวะ
<chuckles> มีไป <laughs>
<laughs> มันอันนี้มันถึงมันสิมันสิลำบาก ทางกายแต่ว่าใจเรามีความสุขเด้
อืม
ทุกข์ทุกข์ ทุกข์เพราะอยาก อืมจน จนเพราะบ่มีบ่มีเงินแต่ว่ามีความสุขทุกข์กับจนบ่คือกัน
อืม
สมัยตะกี้ความทุกข์เฮาหลาย
อืม
โอ้ท่วมทุกข์มันน้อย ทุกข์ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้าบ่
อืม
ทุกข์แบบใดทุกข์บ่มีเงินบ่ทุกข์ ทุกข์ก็คือความทุกข์ ทุกข์ใจเด้อืม นั่นล่ะมัน มันบ่มีความทุกข์ แต่ว่าเงินมันเงินก็บ่หลายสมัยตะกี้แต่ว่าของอยู่ของกินบ่อึดบ่อยาก
อืม
นั่นล่ะ นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ สมัยตะกี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าจังงั้นคันอยากฮู้เรื่องหยังจังมาถามอีกเด้อ
อืม
เอาไว้ซ้ำนี่ล่ะคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าไปก่อนครับผมขอบคุณครับ